คำเตือนการจัดทำข้อมูลที่นำเสนอทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับทางช่องราวรรณ์ k ค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยฮานอย ของเจ๊ฟองเบียร์ของแอดแม่น้ำหนึ่งมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะ ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาสองห้าหกสามค่ะพี่น้อง มาเบิ่งของแอดแม่น้ำหนึ่งกันก่อนค่ะ ฮานอยแอดแม่น้ำหนึ่งยี่สิบหนึ่งศูนย์หกสามวิ่งลูดศูนย์สี่ฟันที่ศูนย์ค่ะ เน้นเน้นศูนย์สี่ศูนย์ห้า สี่ห้าห้าสามสี่สามสามศูนย์ ศูนย์ศูนย์แอดแม่น้ำหนึ่งค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือฮานอยของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะ ช่วงนี้ของแอดแม่น้ำหนึ่งของเจฟองเบียร์กับเขาดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งของเจฟองเบียร์กันต่อเลยค่ะ ฮานอยปกติยี่สิบหนึ่งศูนย์หกสามวิ่งลูดแปดเก้าฟันที่เก้าค่ะ ตัวเจาะกับมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ฟันขาดที่เก้าสอง สี่เก้าค่ะ เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เจ๊ฟองเบียร์ค่ะพี่น้อง อันนี้คือฮานอยปกติของ เจ๊ฟองเบียร์เนาะค่ะ มาเบิงฮานอย วี ไอ พี ของเกกันต่อเลยค่ะ ฮานอย วี ไอ พี ยี่สิบหนึ่งศูนย์หกสามวิ่งลูดสามแปด ฟันที่สามค่ะ ตัวเจาะกับมีสามศูนย์ สามสี่ สามห้า แปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า ฟันขาดสามหนึ่ง สองสาม สามมาล้านเปอร์เซ็นต์เจ๊ฟองเบียร์ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือฮานอย วี ไอ พี ของเจฟองเบียร์เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมาของอาจารย์ใดก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะบ่ว่าจะเป็นของเจฟองเบียร์ของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแม่น้ำหนึ่งแล้วก็เจฟองเบียร์เนาะค่ะที่แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมได้มีโชคมีลาภค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ